สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งอากาศก็ดีดีประมาณแปดองศาค่ะแต่ว่าลมพัดวีวีเนี่ยก็จะสิประมาณ ห้าหก องศานี่แหละค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า ลมนะคะเฮ็ดให้อากาศหนาวนะคะแต่ถ้าเปรี้ยวปั่นจักรยานเข้าไปในเมืองก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสององศาค่ะนี่คือความแตกต่างของพื้นที่นั้นๆนะคะแล้วก็ต้นไม้ต้นไรแล้วก็เฮ็ดให้มัน หนาวกว่าเก่านะคะแต่ว่าในเมืองนี่จะร้อนกว่าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจักหน่อยเปียวก็จะไปทำงานแล้วนะคะเปียวว่าจะปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ เปียวตื่นเช้ามากะรีดผ้าซักผ้าก็เลยออกมาเสร็จธุระแล้วก็เลยออกมานั่งจิบกับจิบชานะคะแล้วก็จะมาทำวิดีโอนะคะวันนี้ ช่วงนี้นะคะเปียวขอทำวิดีโอเกี่ยวกับ คู่ชีวิตแล้วก็พินัยกรรมแล้วก็สัญญาต่างๆนะคะเพราะว่า เปียวอยากเฮ็ดให้ต่อเนื่องนะคะ วันนี้นะคะเปียวจะมาพูดถึงว่าคู่สามีภรรยา หรือว่าคู่ชีวิตนะคะที่ไม่ได้แต่งงานกันนะคะคู่สามีภรรยาที่ไม่ได้แต่งงานกัน แต่อยู่ด้วยกันแบบสัมบูนะคะแต่อยู่ด้วยกันแบบสัมบูเหมือนเปียวนะคะ จะมี สินทรัพย์ทรัพย์สินรวมกันเนี่ยผู้ใดจะเป็นผู้ใดนะคะถ้าสมมุติเกิดอิหยังขึ้นในโตเปียวเองหรือว่าสามีนะคะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้า สิ่งใดที่เปียวพูดแล้วก็ ผิดหรือว่าจังใดก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮามาเริ่มคุยกันเลยเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ สวัสดีอีกครั้งค่ะท่านผู้ชมเปียวกำลังทำคลิปอยู่ดีๆลูกค้าโทรมาถามว่าเปียวสิให้ฉันมามื้อนี้บ่ฉันงง ลูกค้าคนนี้เป็นเป็นเหมือนเพื่อนนะคะแล้วก็เฮาคุยกันหลายอย่าง นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ว่า อ่า สามีเพิ่นป่วยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับพินัยกรรมอิหยังหลากหลายอย่างเพิ่นก็ได้ความรู้จากเพิ่นนำนะคะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเปียวจะมาพูดต่อเนาะค่ะว่าหลังจากที่พูดจบแล้วเปียวก็อันลืมไปเลยนะคะนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมสามีคู่สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันแล้วบ่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วบ่ได้แต่งงานนะคะอยู่กันแบบสัมบูคือเปียวกับแฟนเปียวจังซี้นะคะแต่เฮาหมั้นหมายกันนั่นคืออ่าเป็นสามีภรรยากันแต่บ่ได้อยู่ในลายลักษณ์อักษรนะคะ ในต่างประเทศในยุโรปจะเป็นจะนิยมเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะอ่าประเทศที่เปรี้ยวอยู่นะคะอ่าเป็นหยังเขาคืออยู่กันแบบนี้แม่นบ่คะคือความสบายใจน่ะค่ะแล้วก็บ่ได้ต้องการผูกมัดมัดกันน่ะค่ะถามว่าอ่าสามีต้องการแต่งงานนำบ่ต้องการค่ะเราเคยคุยกันมาหลายครั้งแล้วแต่เปรี้ยวมีความคิดเห็นว่าเปรี้ยวอยากใช้ชีวิตแบบอืมบ่ต้องผูกมัดน่ะค่ะแล้วก็ถึงเวลาเวลาหนึ่งที่เราพร้อมแล้วเราก็ค่อยแต่งงานกันนะคะแล้วมันมีเหตุพลิกผันเฮ็ดให้เฮ็ดให้เรารู้สึกว่าอยู่กันไปก่อนจั่งซี้น่ะค่ะท่านผู้ชมนั่นล่ะค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องอ่าสินทรัพย์แล้วก็ทรัพย์สินเนาะค่ะอ้าวท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมเห็นบ่คะแมวขึ้นไปแมวขึ้นไปไล่นกอยู่เทิงหั้นรังนกเปรี้ยวก็ว่าเสียงคือดังคักแท้เอ้าแมวแมวไปไล่กัดกินนกค่ะท่านผู้ชมการทำคลิปของเปรี้ยวจักสิสำเร็จบ่ค่ะจักมีแต่แนวอั่นผจญเห็นบ่คะท่านผู้ชมน่าสงสารเปรี้ยวบ่คะบ่ลูกค้าโทรมาก็อั่นนกมาน่ะค่ะนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมอ่าการที่เราใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนาะค่ะแล้วเราบ่ได้จดทะเบียนสมรสหรือว่าเฮ็ดลายลักษณ์อักษรน่ะค่ะแล้วสิ่งที่จะตามมาเลยนะคะเป็นอิหยังที่น่าสนใจมากแล้วก็อ่าสำคัญมากสำหรับสาวไทยนะคะที่อยู่ต่างแดนนะคะเป็นหยังช่วงนี้คือเว้าแต่เรื่องเรื่องเงินเงินทองทองสมบัติพัสถานแท้ท่านผู้ชมคะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วเราเองเราก็ต้องอ่า safety ตัวเองเราเองเราก็ต้องอ่าดูแลตัวเองน่ะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเห็นบ่ว่าอั่นน้ำมูกน้ำมันก็เริ่มแพงเด้อค่ะเกิดอิหยังขึ้นรอบๆตัวเราเราสิเอาไสมาใช้ถ้าเราบ่บ่มีเงินมีทองมาจ่ายของพวกนี้ท่านผู้ชมคะเราสิเดินไปอั่นห้างสรรพสินค้าแล้วบอกว่าขอแปะโป้ไว้ก่อนได้บ่เราบ่มีเงินจ่ายจั่งซี้น่ะค่ะมันก็บ่ได้แม่นบ่คะเราถึงต้องมาพูดเกี่ยวกับทรัพย์สินแล้วก็เงินทองนั่นเองนะคะนั่นล่ะค่ะแล้วก็อั่นกระดาษเนี่ยค่ะที่เราจะเฮ็ดนะคะเราต้องลายลงลายลักษณ์อักษรที่อ่าให้มีคนเป็นพยานให้เราน่ะค่ะให้ให้เขียนว่าระบุว่าชื่อนายนั้นนายนางนางนี้เช่นตัวเปรี้ยวจั่งซี้นางสาวเปรี้ยวก็จะได้อันนี้อันนี้หลังจากที่สามีได้เสียไปนะคะแล้วก็สามีเองก็จะได้สมบัติหลังจากผู้หญิงคนนี้เสียไปจั่งซี้น่ะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเราบ่บ่เขียนนะคะท่านผู้ชมทรัพย์สินสินทรัพย์ของเราที่หาร่วมกันมาเนี่ยก็จะตกไปเป็นของอ่า ญาติพี่น้องของฝ่ายสามีทันทีเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วยิ่งอ่า เราบ่ได้เขียนกระดาษเอกสารอิหยังไว้แม่เขาก็จะมีสิทธิ์ในทรัพย์สินสมบัติ แล้วเป็นหยัง อั่น เราถึงต้องเขียนแม่นบ่คะ ถ้าหมดสามีของเราแล้วนะคะ คนในประเทศยุโรปนะคะ เขาบ่ได้มี อ่า ความแน่นแฟ้นหรือว่าความเห็นอกเห็นใจที่เหมือนทางเมืองไทยเรามีน่ะค่ะ ถามว่าเขาดีบ่ เขาดีกับเรานะคะ แต่เรื่องเงินเงินทองทอง บ่เข้าไผออกไผค่ะ แล้วเป็นหยังเปรี้ยวคือเว้าจั่งซี้ ท่านผู้ชมขา ขนาดไปกินข้าวหรือว่าไปกินกาแฟนี่ เขาจะบ่เลี้ยงกันเดะค่ะท่านผู้ชม สังเกตง่ายง่าย ห้าบาทสิบบาทเขาก็จะหารกัน ส่วนน้อยมากเลยค่ะที่เขาจะให้อิหยังกันฟรีฟรี เหมือนเช่น เปรี้ยวเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวมีเพื่อนนะคะ เราไปกินกาแฟ เราไปอิหยังกันเนี่ย เปรี้ยวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าอยากเลี้ยงเพื่อน อยากให้เพื่อนนะคะ อ่า เปรี้ยวสังเกตมาหลายนะคะ เปรี้ยวมา อ่า เปรี้ยวมาสัมผัสคนอยู่นี่ตั้งแต่เปรี้ยวอายุยี่สิบเนาะค่ะ แล้วก็มาเรียนรู้อิหยังมากมายรอบด้านน่ะค่ะ คือเขาจะยากในการที่จะหยิบยื่นอิหยังให้ไผนะคะ นอกเสียจากว่าของที่เขาให้เรานั้นคือ อ่า ของที่เขาบ่ใช้แล้วอีหลี หรือว่า อ่า วันสำคัญของเรา วันสำคัญของเรานี่เขาก็ให้แค่ดอกไม้นั่นเองนะคะ อ่า มันเฮ็ดให้เราเรียนรู้หลากหลายอย่างในประเพณีของเขานะคะว่า อ่า เขาเองเขาก็ต้อง อ่า ให้ความสำคัญกับตัวเขามากกว่าให้ความสำคัญ กับคนอื่น ดังเช่น อ่า พ่อแม่เขาเวลาเริ่มแก่ชรามาจั่งซี้นะคะท่านผู้ชม เขาจะแบ่งพูดมรดกให้ลูก อ่า เป็นสัดเป็นส่วนเท่ากัน แล้วเขาก็จะให้แม่กับพ่อน่ะค่ะไปอยู่บ้านพักคนชรา เพื่อที่จะบ่ได้เป็นภาระ อ่า ให้ลูกให้หลานต้องดูแลนั่นเองนะคะ คือ เอ่อ เขาเติบโตมาต่างจากเรา แล้วก็การถูกเลี้ยงมาปลูกฝังก็ต่างกันนะคะ ถามว่า อ่า เป็นการ อ่า เห็นแก่ตัวหรือเปล่า มันก็บ่แม่นนะคะ คือเขา อ่า ถูกเลี้ยงมาเพื่อที่จะให้บ่เป็นภาระของผู้ใด ดังนั้น เขาถึงให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วก็ความสบายใจ แล้วก็ความสะดวกสบายของเขาก่อนเป็นอันดับแรก ก็เลยเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่สำหรับเราที่ย้ายมาจาก ต่างประเทศนะคะ เราย้ายมาจากเมืองไทยที่เราต้องต้องดูแลครอบครัว ต้องดูแล อั่น อั่น สามี แล้วก็ อ่า เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ เว้าหลายมันก็จะไปยาวเนาะค่ะ ก็คือดังนั้นนะคะ เราก็ต้องเฮ็ดทรัพย์สินของเราให้รอบคอบนะคะ แล้วทรัพย์สิน อ่า ที่เราหาร่วมกันมา มันก็เป็นหยาดเหงื่อแรงงานของเรา มันเป็นสิ่งที่เราสมควรจะได้นะคะ แล้วท่านผู้ชมคิดเบิ่งเอาว่าเราหามาตลอดชีวิตมื้อหนึ่ง วันหนึ่งเกิดเหตุพลิกผันขึ้นมาจั่งซี้นะคะ สามีเราบ่ได้อยู่ปกป้องเราแล้ว สามีเราคือเพื่อนที่ดีที่สุดและอยู่ใกล้ชิดเรามากที่สุด แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดอิหยังขึ้นมากับตัวเราซี้น่ะค่ะ เราต้องย้ายออกจากบ้าน เราต้องไปเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่ ไป ไปหาใหม่น่ะค่ะท่านผู้ชม มันเหนื่อยนะคะ บ่กระทั่ง อ่า แม้กระทั่ง หมดสามีแล้วก็ต้องหมดหนี้หมด หมดเงิน หมดอิหยังแล้ว หนำซ้ำท่านผู้ชมคิดเอา ถ้าบ้านเรายังต้องผ่อน เรายังต้องอิหยังอยู่ติดหนี้ธนาคารจั่งซี้นะคะท่านผู้ชม เราก็ต้องมานั่งเริ่มใช้หนี้ใช้สินใหม่ ความโชคดีกับความโชคร้ายมันมาพร้อมกันเสมอค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่ไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ จั่งใดขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบายค่ะ